สวัสดีครับพบกับช่องกบอ้วนกินยังไงนะครับ นี่กบอ้วน หาแง่ไข่มดแดงนะครับโอ้โหติด นี่เด้อครับ แง่ไข่มดแดงครับในน้อยหนึงครับ นี่ครับแง่ไข่มดแดงครับ นี่ครับ แง่ไข่มดแดงนะครับเหมือนบรรยากาศดีๆครับ ครับ ว่าสิได้บ่ครับได้น้อยหนึงนะครับนะครับ <laughs> แง่ไข่มดแดงครับกินง่ายๆกับกบอ้วนนะครับ ครับ มีห้างมาโบ้ครับห้างรอเบิ่งกันครับ ได้ครับผมไม่ให้หมดแดงนะครับบรรยากาศดีตรงไหนตรงหน้าด้วยครับ นะครับ นี่ครับ นะครับอาจจะมี อาจจะมีป่ะครับ ครับ มองห้างกันครับ ครับกินง่ายๆผมวันนะครับพอห้างหนึ่งแล้วเด้อครับ แล้วก็วันนี้แง่มาเบิ่งครับ นะครับ ห้างนี้ยุ่งสูงนะครับ นะครับ <laughs> เมื่อหนึ่งจับกล้องได้ครับ ถ้ามัวา สิได้เบอร์ครับแล้วก็บนแง่มาเบิ่งครับ นะครับห้างอยู่เดี๋ยวยุ่งสูงเด้อครับ ไข่มดแดงครับ ครับ ไข่มดแดงเด้อครับเลยครับยุ่งสูงครับ ว่าจะได้บ่นะครับเนี่ยเราเบิ่งครับ นะครับ ครับเนี่ยมดแดงบ้านเราเด้อครับนะครับกินหากินง่ายๆกับกูอ้วนครับ <laughs> ดีเด้อครับว่าจะได้บ่เด้อครับ นี่เด้อครับกบอ้วนแย่แล้วเด้อครับนะครับนะครับเจอกันครับวันที่มีบ่เด้อครับแล้วมีกบอ้วนในท้ายเบิ่งเด้อครับ นี่เด้อครับอู้หลายอย่างขนาดเลยครับพุ่นละครับขาวข้างล่างเลยครับ อ้าครับมาดูครับพุ่นละ สุดยอดเลยนะครับพุ่นละครับ พุ่นละครับ บ่ได้ซื้อมาครับเงี้ยครับสุดยอดเลยครับเนี่ยหลายอย่างขนาดครับ <laughs> มดแดงครับหากินยังไงเด้อครับ แต่เด้อครับลาบหนึงครับ นี่ครับอ่าสุดยอดเลยครับพุ่นละครับ ขาวข้างล่างเลยครับ นะครับพุ่นละครับ นะครับ เออครับหลายเลยครับบ้านเขาบ้านโคกเลยครับ เรียกกับบนแรงเลยครับโอ้ยมันแดงครับ <laughs> สุดยอดเลยครับได้เยอะแล้วครับ ได้ลาบนึงแล้วนะครับนะครับ แม่นไตออกนะครับถ้าจะจับเอาครับเพราะว่า เขาป้วนกับว่าอยากเอาลงน้ำยามันตายนะครับ คือเอารักษาธรรมชาติไว้แล้วครับบ้านเราไว้คือให้มันไตออกเองครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวครับขาข้างล่างเลยครับ ไม่ใช่กินกับอ้วนมาเด้อครับ นะครับผมครับมีแต่ไข่ครับ นะครับเอาครับแต่ว่าแม่นไตเองนะครับ แม่นหลายครับ <laughs> เหลือแล้วครับได้เยอะนะครับ <laughs>